I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh, baby, I don't need you love me, hey, hey. 'Cause I love.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทีมจากเวียดนามนะครับ ห้องแอร์ไลน์นะครับที่นำทัพโดยโค้ชซิโก้ kiattisak เสนาเมือง สามารถชนะทีมจากออสเตรเลียอย่างซิดนีย์ FC ไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ทางแฟนบอลออสเตรเลียเนี่ยนะครับก็ฉุนกันไปตามๆกันนะครับ ด่าทีมตัวเองกันเละเลยนะครับ และเราไปฟังคอมเมนต์แฟนบอลออสเตรเลียและเวียดนามกันครับว่าพวกเขามีความรู้สึกกันอย่างไรนะครับ โดยเรามาเริ่มกันที่เม้นต์ของชาวออสเตรเลียก่อนเลยครับ โดยเม้นต์ที่1นะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฤดูกาลนี้ลีกไม่สามารถจบได้เร็วพอ หวังว่าบรรดาผู้ที่สำนักงานใหญ่ของซิดนีย์ FC กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง ฉันหวังว่าจะดีขึ้นในอนาคต เม้นต์ต่อไปครับ ฤดูกาลนี้แย่ที่สุด อยู่ท้ายตารางและในลีกจบอันดับที่ 8 ถ้าเราโชคดี แต้มเหล่านั้นกับแอดิเลดยูไนเต็ดมันเจ็บใจที่สุด น่าจะชนะเกมนั้น และเรามีโอกาสน้อยมาก ผลงานแย่จริงๆ ผู้เล่นตลอดทั้งปีที่มีความสนใจน้อย หรือไม่มีเลย และโค้ชที่ไม่มีความคิด ก็คนนี้นะครับมาพูดถึงผลงานในลีกด้วยนะครับ เม้นต่อไปครับ ทีมจากมาเลเซียรั้งตำแหน่งจ่าฝูงหรอ ก็คนนี้มาตั้งข้อสงสัยนะครับ เม้นต่อไปครับ เอาอีกแล้วล้มเหลวอีกหนึ่งรายการ ต่อไปครับ โคริก้า ถ้าคุณเคารพตัวเองคุณจะลาออกทันที ก็สำหรับโคริก้านะครับ เป็นโค้ชของซิดนีย์ FC นะครับ ต่อไปครับ เอาอีกแล้ว ฉันแค่ผิดหวัง มันเป็นความล้มเหลวอย่างที่สุดในฤดูกาลนี้สำหรับเอลีก ต่อไปครับ บอกกับ CEO ว่าจะไม่ต่อสัญญาในปีนี้ หรือปีหน้า คนพวกนี้ต้องรับผิดชอบ แพ้กับลีกเกษตรกร ช่างน่าอายจริงๆ และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับว่า งี่เง่ามาก อย่าเป็นเหมือนคนป่าเถื่อนที่โง่เขลาสิ แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาตอบเสริมว่า ฉันขอพูดตรงๆ ระดับเอลีกนั้นมันแย่มาก แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับ มาตอบเสริมอีกนะครับ ซิดนีย์คุณก็เป็นสโมสรชาวนาจริงๆ และไปที่เม้นต่อไปครับ โดยชาวออสเตรเลียคนนี้ได้มาเม้นว่า พวกคุณทำให้สโมสรจากออสเตรเลียอับอายในเอเชีย คุณต้องรับผิดชอบ เมนต่อไปครับ ถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไป คุณควรหยุดหรือเปลี่ยนทีมซะ เป็นการเล่นที่น่าอับอายในเวียดนาม โดยรวมแล้วสโมสรนี้และแฟนๆ ไม่สมควรได้รับอะไรแบบนี้ ก็คนนี้นะครับมาพูดถึงนักเตะในทีมนะครับ แล้วก็มีแฟนบอลซิดนีย์คนนะครับมาตอบกลับเมนี้ว่า ฉันจะอยู่ซิดนีย์จนตาย แล้วก็ต้นเม้นนะครับมาตอบกลับเมนนี้ว่า ฉันพูดถึงนักเตะนะเพื่อนไม่ใช่แฟนบอล เม้นต่อไปครับ ฉันจะเลิกดูมัน เพราะมันทำให้ฉันหงุดหงิด ต่อไปครับ น่าจะเป็นซิดนีย์ FC ที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็น เทรนต์เป็นนักฟุตบอลอาชีพได้อย่างไร ก็คนนี้นะครับมาด่านักเตะทีมตัวเองนะ เม้นต่อไปครับซิดนีย์ FC ต้องรีเซ็ตตัวเองโดยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นเราจะเป็นสโมสรเล็กๆ เม้นต่อไปครับ เป็นแฟนบอลทีมนี้รู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน เม้นต่อไปครับ ขยะทุกเกมมันน่าเบื่อ แค่กลับมาบ้านและพยายามทำให้สำเร็จและสูงขึ้น เมนต่อไปครับ เยี่ยมเลยซิดนีย์ FC ทำผลงานได้ดีใน ACL อีกแล้ว ก็คนนี้น่าจะมาประชดนะครับ เมนต่อไปครับ ที่บอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้น่าอายมันน้อยเกินไปนะ ต่อไปครับ ผลงานแย่มาก แต่เราหันกลับมาสนใจในเอลีกกันดีกว่าไหม เมนถัดไปครับ สิ้นหวังเราทำได้เพียง 2 คะแนนจาก 18 คะแนนที่เป็นไปได้ และยิง 3 ประตู เสียถึง 9 ประตู และแพ้รวด 4 นัด ทำไมโคริก้าถึงไม่ให้เวลาสำคัญกับผู้เล่นเยาวชนบ้าง แต่กลับให้โอกาสกับผู้เล่นที่ทำให้เรายุ่งเหยิง เราชนะ 8 เกมตลอดทั้งฤดูกาลในเอลีกด้วย เราพยายามสร้างอะไรใหม่ๆ แต่มันไม่เพียงพอ เมนต่อไปครับ อีกกี่ปีจะได้เห็นเกมที่น่าสนใจใน ACL อีกครั้ง ต่อไปครับ เล่นกันดีแล้ว แต่ในเกมนี้เราโชคไม่ดีเอง ต่อไปครับ นี่คือสโมสรที่แย่ที่สุดในเอเชีย เมนต่อไปครับ เกิดอะไรขึ้นกับซิดนีย์ FC ในซีซั่นนี้ ครับสำหรับคอมเมนต์ชาวออสเตรเลียนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ และไปที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามเลยครับ ก็ชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ได้มาเมนไว้ว่า ระดับมีเพียงแค่นี้แหละ ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ยังแพ้ นัดแรกคุณโชคดี แต่นัดที่ 2 ไม่มีโชคอีกต่อไป แล้วก็มีชาวเวียดนามอยู่คนครับ มาตอบกลับเมนนี้ว่า ใจเย็นๆก่อน แล้วก็ชาวเวียดนามคนเดิมนะครับ ตอบกลับเมนนี้ว่า พวกเขากล่าวหาว่าทีมของเขาแพ้กับทีมเกษตรกร เขาเปรียบเทียบฮองยาลายกับชาวนา และที่นั่นชาวออสเตรเลียถึงกับเหยียดผิวทีมจากไทย เราต้องทำให้เขาโกรธ และไปที่เม้นต่อไปครับ โดยชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ได้มาเม้นไว้ว่า พวกคุณไม่มีคุณสมบัติ ดังนั้นคุณไม่ควรเสียใจที่พวกคุณเป็นเหมือนแมนยู ก็ในเม้นนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาหมายถึงแมนยูหรือเปล่านะ และในเม้นต่อไปครับ มีคนไทยนะครับ มาเม้นไว้ว่า 2 ทีมใหญ่จากออสเตรเลียกลับบ้านโดยทีมจากอาเซียน ว้าว คืนนี้ฝันดีนะ แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาตอบกลับเมนนี้ว่า ปีหน้า2สโมสรออสเตรเลียร่วม AFC ครับเม้นต่อไปครับโดยมีคนไทยครับมาเม้นอีกว่า ฉันดีใจมากขอแสดงความยินดีด้วยฮองยาลาย ยินดีด้วยกับโค้ชซิโก้ ฉันมีความสุขและภูมิใจในทีมของคุณในวันนี้ แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับเมนนี้ว่า ซิโก้ไทยแลนด์เก่งมาก เม้นต่อไปครับมีคนไทยได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ยินดีด้วยกับลีกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งดีกว่าเอลีก เม้นต่อไปครับ มีชาวเวียดนามนะครับได้มาแสดงความยินดีว่าขอแสดงความยินดีกับฮองยาลายสำหรับชัยชนะครั้งแรกและผลงานที่ยอดเยี่ยม เมนต่อไปครับ ทำได้ดีมากฮองยาลายเป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมสำหรับแฟนๆของคุณและในเมนต่อไปนะครับคนไทยมาเมนไว้ว่าสุดยอดมากโค้ชซิโก้แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับว่า ขอบคุณมากพี่ชายเมนต่อไปครับโดยมีคนไทยครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าขอบคุณนะที่ทำให้เอเชียจอมปลอมถูกกำจัด แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับเมนี้ว่า ให้ฉันพูดว่ากำจัดปรสิตทีมออสเตรเลียมันก็แปลกๆอยู่นะ แล้วก็มีชาวสิงคโปร์นะครับมาตอบเสริมว่าพวกเขาเข้าร่วม AFC เพื่อให้ง่ายต่อการไป World Cup แต่ตอนนี้มันยากแล้วเม้นต่อไปครับมีคนไทยได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ขอแสดงความยินดีจากประเทศไทย และยินดีด้วยโค้ชซิโก้ แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับเมนนี้ว่าขอบคุณมากครับหวังว่า BG ปทุมยูไนเต็ดจะทำผลงานได้ดีในรอบต่อไป ของ AFC Champions League และหลังจากเมนนี้นะครับก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับเมนนี้ว่า ขอบคุณมากครับและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทีมอาเซียน จะทำผลงานได้ดีในฤดูกาลหน้าเช่นกัน เมนต่อไปครับฮองไอลายปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 9 ในวีลีกแต่ตกไปอยู่ในกลุ่มที่ยากที่ต้องเจอทีมอันดับ 1 และ 2 จากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ อย่างไรก็ตามฮองยาลายทำผลงานได้ดีมากต้องขอบคุณพวกเขา และในเมนต่อไปครับชาวเวียดนามได้มาเมนว่า ทีมจากเวียดนามของเราถูกกำจัดแต่เราร่วมเชิดชูอาเซียน JDT และ BG ปทุมกันเถอะ เมนต่อไปครับอาจารย์และลูกศิษย์ดีเด่นของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเม้นต่อไปเลยครับขอแสดงความยินดีกับฮองยาลายในเส้นทางที่ประสบความสำเร็จและในเม้นต่อไปครับชาวเวียดนามได้มาเม้นอีกว่า ขอบคุณซิโก้ ถึงเราจะไม่สามารถผ่านเข้ารอบอย่าง JDT หรือ BG ปทุมได้แต่พวกเขาทำได้ดีในกลุ่มมรณะแบบนี้เม้นต่อไปครับ ยินดีด้วยกับทีมจากอาเซียนที่ทำให้ทีมจากออสเตรเลียและเอเชียล้มเหลวเพราะทีมจากอาเซียน เมนต่อไปครับ ขอบคุณแฟนบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สนับสนุนตัวแทนจากเวียดนาม ขอให้ตัวแทนมาเลเซียและไทยเล่นได้ดีใน AFC Champions League มินิจากเวียดนามนะครับ ครับก็เป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับผลงานของโค้ชซิโก้นะครับ มีความรู้สึกกันอย่างไรนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ